สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง บาลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ วันที่หกนะครับวันที่หกเดือน พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ก็มาพบพอกัน ที่เก่านะครับก็มีแนวทางมาฝากกันนะครับพี่น้อง เป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับวันนี้จะเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม ก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับผมก็ฝาก คำเตือน ไว้นำนะครับเด้อ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมมาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมคือวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ งวดที่ผ่านมานะครับผมเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 นะครับ เป่าเก้านะครับผมตองเก้านะครับ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 นะครับผมข้างบนออกอ่ะเก้า เก้า เก้า นะครับข้างล่างก็เจ็ดเก้านะครับผม ก็เป็นไงนะครับไผมีไผโชคให้มาในบ่ครับผมออกตองเก้านะครับ ส่วนในตารางนะครับผมก็เข้า ตัวเดียวนะครับผมในตารางวันนี้ครับเข้าตัวเดียวนะครับ เก้านะครับผมเข้าเก้านะครับเข้าเก้าตัวเดียวนะครับส่วนตัวรูดวิ่งนะครับตัวรูดวิ่งก็ ให้ที่เก้านะครับผมให้แปดเก้านะครับก็ เข้าที่เก้านะครับ ส่วนจับคู่นะครับผมก็ หลุดนะครับผมหลุดนะครับจับคู่ว่าเข่านะครับ ส่วนหลักร้อยวันนี้กับว่าเข่านะครับผมหลักร้อยวันนี้ว่าเข่านะครับก็ ต้องขอโทษขออภัยซีหลายนะครับผม ขอโทษขออภัยนะครับ เลขวันนี้ครับ เอ่อหลุดไปนะครับผม ส่วนท่านที่อยากจะเข้ากลุ่ม ฮานอยนะครับผมกลุ่มฮานอยนะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับ เรา ก็จะมีทั้งลาวทั้งน้อยทั้งไทยนะครับผมก็เน้นแต่ว่า จะเป็นฮานอยนะครับผมให้ไล่อยู่ที่ฮานอยนะครับฮานอยเข้าทุกวันนะครับ ฮานอยเข้าสู่มือนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้ครับ add ไลน์เข้ามาได้ครับผมนี่ครับ อนุวัฒน์ สองเจ็ดหนึ่งนะครับผม add เข้ามาได้ครับนี่ ถ้า พิมพ์มาเป็นก็ ใส่เบอร์โทรนะครับผมโทรเข้ามาครับ เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผม ก็แบ่งปันน้ำใจกันนะครับผม ส่วนฮานอยนะครับ เข้าทุกวันนะครับ เข้าทุกวัน เดือนนี้ก็ยังบ่ทันผิดนะครับ เดือนนี้ยังบ่ทันผิดนะครับผม ใครสนใจ add ไลน์เข้ามานะครับใครสนใจ add ไลน์เข้ามานะครับผมอ่ะมาเบิ่งกัน ต่อของงวดนี้นะครับ อ่ะพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทั้งช่องนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมท่านที่ชอบชอบนะครับท่านที่ชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ กดติดตามไว้นะครับผม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับก็จะได้บ่พลาดชมคลิป ใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับผม จากทางช่องนะครับก็ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เอ่อสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่หกเดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับผม เลขในตารางนะครับ เก้า แปด หก เก้า เก้า แปด หก สอง สาม สี่ ห้านะครับ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมคือแปด สอง สี่ ห้านะครับผม อันนี้คือเลข น่าจะเข้าวินนะครับส่วนตัวรูดนะครับรูดที่สองนะครับรูดที่สองกับสามนะครับเน้นที่สองนะครับ เน้นที่สอง ส่วน จับคู่นะครับส่วนจับคู่ก็มีสอง สี่ สอง ห้า สอง สาม สอง แปด สาม แปด สี่ ห้า เก้ากันสอง แปด เก้า เก้าแล้วก็สอง เก้านะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัว สามตัว ก็มีสอง แปด สาม สอง แปด สี่ สอง เก้า เก้านะครับ สี่ตัวก็จะมีสามหางนะครับผมก็มีสองเอ้ยสี่ สอง แปด สี่ สี่ สอง เก้า เก้าแล้วก็ห้า สอง แปด สี่นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยลืมเขียนนะครับผม หลักร้อยก็มีสอง สาม แปดนะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับผมสองสามแปดนะครับผม เน้นที่สองนะครับเน้นที่สองนะครับผม นะลองเบิ่งนะครับ ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทาง ของลาวพัฒนางวดประจำวันที่หก เดือน พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมตัวเลขก็ ส่วนตัวที่เน้นนะครับ ส่วนตัวที่เน้นนะครับก็มี ที่ขีดเส้นใต้สีแดงนะครับสี่สองห้าสองแปดสามแล้วก็ห้าเก้านะครับ แล้วก็สามตัวก็มีสองแปดสาม สองแปดสี่ สาม สี่ตัวก็มีสี่สองแปดสี่แล้วก็ห้าสองแปดสี่นะครับ หลักร้อยก็สองสามแปดนะครับมาประมาณนี้ครับ ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขาไม่หลุดนะครับผม เอ่อเป็นสูตรคำนวณนะครับ ทำขึ้นมาเพื่อแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเป็นแนวทางนะครับผมให้กับ เอฟ ซี นะครับ ชอบก็จัดขัดกับพานนะครับผมมากะเบิ่งเพื่อความบันเทิงให้กำลังใจกันไปนะครับ อ่ะสุดท้ายนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับโชคมานะครับมื้อนี้นะครับผมก็ ให้โชคให้มาน้ำกันนะครับ หวยรวยเงินไปน้ำกันนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้านะครับผมก็ เดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับผมทั้งไปและกลับนะครับ อ่าก็อย่าลืมนะครับใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะครับใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มนะครับ ทัก ไลน์มาได้นะครับผมทักไลน์มาได้นะครับ บอกด้วยว่าขอเข้ากลุ่มนะครับผม ไอ ดี ไลน์ก็อนุวัฒน์นะครับอนุวัฒน์สองเจ็ดหนึ่งนะครับ นะครับอนุวัฒน์สองเจ็ดหนึ่งหรือโทรศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับผม นี่แหละครับก็ทักเข้ามานะครับผม จะดึงเข้ากลุ่มเองนะครับ อ่ะสุดท้ายนี่ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอ่า สวัสดีครับ